สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .6 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องรูปวงกลมนะคะเรายังอยู่ในบทที่ 8 รูปวงกลม แล้วเรื่องที่เรากำลัง จะได้เรียนต่อไปนี้ก็คือความยาวของเส้นรอบวงกลม เมื่อคลิปที่แล้วเราหาไปแล้วความยาวของเส้นรอบวงกลม แต่เราหาไปในรูปแบบของรูปภาพใช่ไหมคะ เรามีรูปวงกลมให้แล้วเราก็หาดูซิว่าความยาวรอบวงของรูปนั้นน่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่ แต่วันนี้สิ่งที่เราจะได้เรียนเพิ่มเติมก็คือ การหาความยาวรอบวงนะคะของเส้นรอบวงเนี่ยในรูปแบบของโจทย์ปัญหานะคะ ในรูปแบบของโจทย์ปัญหาอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะ จะได้ง่ายต่อการแก้โจทย์ปัญหาเนาะอ่ะมาดูความยาวของเส้นรอบวง สูตรว่ายังไงนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงจำได้ไหมความยาวของเส้นรอบวงสูตรก็คือ2พายอ่ะเดี๋ยวนะมันเขียนไม่ค่อยติดครูใช้มือแล้วกัน สักครู่นะคะ ความยาวของเส้นรอบวง อ่ะ2พาย r นะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเรา2พาย r นั่นเอง แล้วพายคืออะไร พายก็คือค่าคงที่นะคะ ที่มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ พายมีค่าเท่ากับ 3.14 ใช่ไหมคะ พายมีค่าเป็น 3.14 และอีกค่าหนึ่งถ้าเขียนในรูปแบบของเศษส่วนเขาจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ 22 ส่วน 7 นั่นเองนะคะแล้ว r คืออะไร r แปลว่าอะไรคะ r แปลว่ารัศมีนั่นเอง รัศมีคือตรงไหน รัศมีก็คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปหาขอบ ซึ่งมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ อันนี้เราทบทวนสูตรนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงมีค่าเท่ากับ2พาย r หนูต้องจำให้ขึ้นใจนะคะทีนี้ เราจะมาทบทวนการหาความยาวเส้นรอบวง ในรูปแบบรูปภาพบ้างที่เราได้ทำไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูเราลองทบทวนดูว่ายังจำได้ไหม สูตรว่าอะไรนะ ความยาวของเส้นรอบวงกลม2พาย r ใช่ไหมคะ สูตรว่า2 พาย r ดังนั้นเรามาแทนค่าลงไปในสูตรกันนะคะ ได้เท่ากับ 2 ก็คืออะไร 2 คือ2 พายข้อนี้กำหนดให้ไหม ข้อนี้พายกำหนดให้นะคะเป็น 22 ส่วน 7 แล้วถ้าพายไม่กำหนดให้ล่ะ ถ้าพายไม่กำหนดให้ เราก็ต้องพิจารณาเองว่าเอ๊ะพายควรจะเป็นเท่าไหร่ ถึงจะสามารถมากระทำกับตัวเลข แล้วเป็นตัวเลขที่เราสามารถคำนวณได้ง่ายนะคะอย่างเช่น อันเนี้ยรัศมีเขาให้มาเป็นรัศมีใช่ไหม ถูกต้องเป็นรัศมีเพราะว่ามันเป็นเส้นครึ่งหนึ่งถูกไหมลากจากจุดศูนย์กลางไปหาขอบ อันนี้คือรัศมีแล้ว ถ้าเกิดเราเห็นว่ารัศมีเป็น 21 แบบนี้ เราก็ต้องคิดละว่าเราใช้ 22 ส่วน 7 มันสามารถตัดทอนกันได้ไหม หรือถ้าเราเป็นตัวเลขที่มันไม่สามารถตัดทอนกันได้ใช้ 3.14 จะง่ายกว่าไหมนะคะ อันนี้คือการพิจารณาว่าเราจะใช้พายในค่าไหนกันแน่นะคะแต่อันนี้เขากำหนดมาให้เรียบร้อยว่าเป็น 22 ส่วน 7 ดังนั้นครูก็จะคูณไปเลยนะคะ 2 คูณ 22 ส่วน 7 แล้วก็คูณด้วย r คือเท่าไหร่คะ r ก็คือ 21ครูขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งนะคะr คือ 21 มาดูว่าอะไรสามารถตัดทอนกันได้ 7 กับ 21 ตัดทอนกันได้ไหมคะ ได้ 7 1 7 7 3 21 แล้วเราจะเหลืออะไร เหลืออะไรคะตอนนี้ เราก็จะเหลือ 2 คูณด้วย 22 แล้วก็คูณด้วย 3 เป็นเท่าไหร่ได้ 44 ใช่ไหม2คูณ22 ได้ 44 44 คูณ3ซิได้เท่าไหร่มาทด 44 คูณ3ซิได้เท่าไหร่ 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 4 3 12 13 นั่นเองนะคะ ได้เป็น 132 หน่วยเป็นอะไรไปดูที่โจทย์ หน่วยเป็นอะไรคะเซนติเมตรเซนติเมตรนะคะ ข้อนี้จบไปแล้วเราทบทวนในเรื่องของการหาความยาวเส้นรอบวงในรูปแบบของรูปภาพไปทบทวนอีกหนึ่งอัน นะคะ ไปอีกหนึ่งอัน อันนี้นะคะ ทบทวนเหมือนกันยังคงเป็นทบทวนอยู่นะเอามาค่ะ สูตรว่ายังไง สูตรว่ายังไงความยาวของเส้นรอบวง2 พาย r นั่นเอง สูตรว่า2 พาย r เอาเท่ากับครูขอขยับมานิดนึงนะคะ เท่ากับอะไร 2 คูณพาย พายกำหนดมาไหมกำหนดเป็น 3.14 ก็ต้องใช้ 3.14 แล้ว r ล่ะ r คืออะไรคะ r คือรัศมีใช่ไหม แต่สิ่งที่เราให้เขาให้เรามาเนี่ย เป็นความยาวจากขอบ ฝั่งหนึ่งไปหาขอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นความยาวนี้มันคือความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ยังไม่ใช่รัศมี แต่เรารู้ว่ารัศมีมันมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหม แสดงว่าข้อนี้รัศมีเป็นเท่าไหร่ แสดงว่าข้อนี้รัศมีเป็นเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางมันมี 24 แสดงว่า r ของเราก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย 12 นั่นเอง ข้อนี้ r เป็น 12 นะคะคูณด้วย 12 ลงไป คูณด้วย 12 ลงไป คูณด้วย 12ทีนี้ มันเป็นทศนิยมละ แต่เวลาคูณแนะนำให้หนูเอาจำนวนเต็มนะคะ คูณกันก่อนนะคะ เอา 2 กับ 12 คูณกันก่อน 2 กับ 12 เป็น 24 นะคะแล้วก็คูณด้วย 3.14 ทีนี้มาดู 3.14 ทดค่ะ ทดซะก่อน 3.14 คูณ 24 ได้เท่าไหร่ทดนะคะ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 1 4 เป็น 5 4 3 12ใส่ 0 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 6 บวกกันได้ 6 ได้ 13 ทด 1 ได้ 5 ได้ 7 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ไปดูที่การคูณ กี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง เพราะว่าอันนี้ไม่มีตำแหน่งใช่ไหม อันนี้มี 2 ได้คำตอบเป็น 2 ตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบ 75.36 หน่วยเป็นอะไรคะ ไปดูที่โจทย์ หน่วยเป็นเมตรนั่นเองอันนี้ครูทบทวนให้ ต่อไปเราจะมาหาความยาวของเส้นรอบวงในรูปแบบของโจทย์ปัญหาดูบ้างนะคะ ในรูปแบบของโจทย์ปัญหาดูบ้างมาดูข้อนี้เขาว่าอะไรบ้าง หาความยาวของเส้นรอบวงกลมที่มีรัศมีเขาให้มาแล้วที่มีรัศมีแสดงว่าเขาให้รัศมีเรามาแล้ว รัศมีคือ 42 เซนติเมตร รัศมีก็คือ R แสดงว่าข้อนี้เขากำหนด R ให้เราเป็น 42 เรารู้ค่า R เราง่ายเลยใช่ไหมคะ ง่ายเลยเพราะว่าการหาความยาวของเส้นรอบวงก็แค่2 พาย R ทีนี้แหละแล้วพายล่ะพายจะใช้อะไรจำได้ไหมครูบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่กำหนดพายมาให้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องพิจารณาเองว่าเราจะใช้พายเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้หนูเห็นเลขแล้วว่าเลขเป็น 42 หนูก็ต้องมาดูว่าถ้าเราจะใช้ 22 ส่วน 7 7 จะสามารถตัดกับ 42 ได้ไหม หรือถ้าเราจะใช้ 3.14 มันจะคูณกันง่ายกว่าไหม ถ้าเป็นครูครูจะใช้ 22 ส่วน 7 เพราะอะไรคะเพราะว่า 7 มันตัดกับ 42 ได้ ดังนั้นครูใช้ค่าพายเป็น 22 ส่วน 7 7 สามารถตัดกับ 42 ได้ตัดขอเปลี่ยนสีปากกาจะได้มองเห็นง่ายๆตัดค่ะ 7 1 7 7 อะไรคะ 42 7 5 35 7 6 42 ดังนั้นอันนี้จะเหลือ 2 คูณ 22 แล้วก็คูณด้วย 6 นั่นเอง2คูณ22 เป็นเท่าไหร่ 44 คูณ 6 เป็นเท่าไหร่เอาทดค่ะ 44 คูณ 6 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 4 24 25 26 นะคะ ข้อนี้ตอบ 264 หน่วยเป็นอะไรไปดูที่โจทย์ รัศมีเซนติเมตร หน่วยก็ต้องเป็นเซนติเมตรตอบตอบความยาวของเส้นรอบวงกลมก็คือ 264 เซนติเมตร ตอนตอบเขียนเซนติเมตรคำเต็มให้ครูหน่อยนะคะ เซนติเมตรนั่นเอง ได้ละ1ข้อนะคะไปดูข้อต่อไปโจทย์จะเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะ วงกลมวงหนึ่งมี เส้นรอบวงข้อนี้แปลกมาก เพราะว่าข้อนี้ปกติเราจะหาเส้นรอบวงถูกไหม แต่ข้อนี้ดันกำหนดเส้นรอบวงมาให้เรานะคะ ดันกำหนดมาให้เราแล้วว่าเส้นรอบวงยาว 125.6 เซนติเมตร เขาให้เส้นรอบวงมา แล้วเขาต้องการอะไร วงกลมวงนี้มีรัศมียาวเท่า ไหร่นะคะยาวเท่าใด แสดงว่าข้อนี้ เริ่มไม่ปกติละ เริ่มจะให้เราหารัศมีละจากโจทย์แต่ว่าหนูไม่ต้องกลัวลองดูค่ะ ความยาวของเส้นรอบวง2 พาย r ในการทำให้หนูเอาตัวเลขจากโจทย์แทนลงไปในตำแหน่งของ สูตรนี้นะคะ ดังนั้นครูจะได้ว่าความยาวของเส้นรอบวงเราทราบแล้วนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเราทราบแล้วครูใส่เลย คือ125.6 ความยาวของเส้นรอบวง คูณฝั่งนี้เท่ากับ2 2ก็คือ2พายบอกไหมว่าให้ใช้พายเท่าไหร่อันนี้ พายไม่บอกแต่มันเป็นทศนิยม เราจะเลือกใช้ 3.14 ละกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นทศนิยมมันน่าจะกระทำกับทศนิยมเนาะแล้ว r ล่ะ r นี่แหละก็คือตัวที่เขาอยากทราบ เราเรียกมันว่าตัวไม่ทราบค่า เพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่า r มีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องคูณ r ไว้ก่อน มองเห็นไหมเนี่ย เราก็ต้องคูณ r ไว้ก่อน เพราะเรา หา r เป็นตัวไม่ทราบค่านะคะทีนี้มาดูว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ได้ r มานะคะ อันดับแรกก่อนเลยเอา 2 กับ 3.14 คูณกันก่อนนะคะ 2 กับ 3.14 คูณกันมองเห็นไหม 2 กับ 3.14 คูณกันก่อนขอโทษนะคะ 3.14 คูณด้วย 2 4 2 8 2 1 2 2 3 6 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ครูเขียนไว้ก่อนนะ 125.6 นะคะ ฝั่งนี้ได้ 6.28 แล้วก็คูณด้วย r ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่ทราบ r ครูคูณ r ไว้ก่อน ทีนี้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เราจะมาหา r ละบางคนครูขาแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้หนูจะเอาตัวเลขอันนี้กับอันนี้ไปกระทำอะไรกันดีเนี่ยถึงจะได้ค่า r จะเอาเขาไปทำอะไรกันดีถ้าเกิดใครนึกไม่ออกครูสอนเสมอว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นโจทย์แล้วเรานึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะเอาตัวเลขที่เราทราบเนี่ยไปกระทำอะไรกันถึงจะได้ตัวไม่ทราบค่าอ่ะเราจะสมมุติก่อนครูจะสมมุติเป็นอะไรสมมุติอ่ะให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ ครูให้เป็น10เท่ากับ5คูณ r สมมุติก่อนเพราะว่าอะไรเราอยากมองให้ได้ว่า สมการหน้าตาแบบนี้เนี่ยเราต้องแก้ยังไงนะคะเหมือนกันเลยมีค่าที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็มีค่าตรงนี้แล้วก็มีค่า r ติดไว้นะคะทีนี้หนูตอบได้ไหมว่าตัวนี้ r เป็นเท่าไหร่ ตอบได้แน่นอน10เท่ากับ5คูณด้วยอะไรตอบได้แน่นอนคืออะไรคะ r เป็น2ถูกไหมอันนี้เรามองเราตอบได้ทีเนี้ยแต่ในการหาจริงๆอ่ะเราต้องเอาตัวที่เขาให้มาเนี่ยมาทำอะไรกันสักอย่างแล้วให้มันได้2ออกมาในการหาคำตอบจริงๆอะค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วหนูต้องเอา10กับ5ไปทำอะไรกันมันถึงได้2หนูต้องเอา10กับ5ไปหารกันถูกต้องหนูต้องเอา10มาหารด้วย5แล้วหนูจะได้ค่า r ออกมามันก็คือ2ถูกไหมนั่นหมายความว่าตัวนี้หนูก็ต้องใช้วิธีเดียวกันดังนั้นหนูก็จะได้ 125.6 เอาไปหารด้วย 6.28 แล้วหนูจะได้ค่า r ออกมาปรากฏว่าหารแล้วเรียบร้อยครูจะไม่ทดให้บนกระดานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาหารแล้วเรียบร้อยปรากฏว่าได้ออกมาเป็น 20 เท่ากับ r r คือรัศมีแสดงว่าข้อนี้ได้แล้วว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่คะเป็น 20ดังนั้นข้อนี้ตอบรัศมีคือ 20 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะเซนติเมตรนั่นเอง อันนี้คือการแก้โจทย์ปัญหาในการหา r นะคะทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดของเราแบบฝึกหัดของเราแบบฝึกหัดที่ ครูไม่แน่ใจว่าแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่แต่อยู่หน้า 74 นะคะแบบฝึกหัดของเรามาดูว่าโจทย์เขาต้องการอะไรบ้าง ข้อแรกบอกว่าวงกลมที่มีรัศมียาวให้รัศมีมาละยาว 35 เซนติเมตรมีเส้นรอบวงเท่าไหร่อันนี้หาได้แทนรัศมีลงไปในสูตร2 พาย r ใช่ไหมคะ หาได้เลยทีนี้ข้อ 2 วงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 5 เมตรอ้าวข้อนี้ไม่ได้ให้ r มาแต่ให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือครึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางมันยาวเป็น2เท่าของ รัศมีใช่ไหมแสดงว่ารัศมีก็คือครึ่งหนึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางยาว5แล้วรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของ5ครึ่งหนึ่งของ5เป็นเท่าไหร่ เอาไปหาร 2 ใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของ 5 คือ 2.5 เอาเนี่ยครูหาให้แล้วเนี่ย แสดงว่าข้อนี้หนูต้องใช้รัศมีคือ 2.5 เมตร ในการไปพิจารณาหาคำตอบในการไปคำนวณหาคำตอบนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อ 3 ข้อ 3 วงกลม 1 มีเส้นรอบวง อ้าว ข้อนี้เหมือนกับที่ครูแสดงวิธีทำให้ดูเลย ก็คือให้เส้นรอบวงมา วงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าไหร่ แสดงว่าข้อนี้หนูต้องใช้การคิดเหมือนกับตัวอย่างที่ครูแสดงให้ดูเมื่อกี้ เพราะว่าเขาให้เส้นรอบวงมาแล้วก็ให้เราหารัศมีนะคะอ่ะใครที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงหนูก็ย้อนกลับไปดูตรงที่ครูพาทำเมื่อกี้นะคะ แต่ตัวเลขก็คือแตกต่างกันออกไป ทีนี้มาดูข้อ 4 ข้อ 4 วงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวง อ้าว อันนี้ก็ให้เส้นรอบวงมาเหมือนกันนะคะ วงกลมวงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง แตกต่างจากข้อ 3 เพราะอะไร เพราะข้อ 3 บอกว่าให้เส้นรอบวงมาแต่ให้หารัศมี ซึ่งรัศมีก็คือ r เราหาออกมาจากสูตรได้เลยใช่ไหมคะ จากที่ครูลองทำให้ดูเมื่อกี้ แต่ข้อนี้ดันให้หาเส้นผ่านศูนย์กลาง แต่หนูไม่ต้องตกใจ หนูใช้วิธีในการคำนวณหาเหมือนข้อ 3 เลย พอหนูหาเหมือนข้อ 3 เสร็จแล้วปุ๊บ หนูจะได้ค่า r ออกมา ก็คืออะไรคะ รัศมี หนูจะได้ค่า r ที่เป็นรัศมีออกมา พอหนูได้รัศมีแล้วหนูจะหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้ไม่ยาก เพราะเส้นผ่านศูนย์กลางมันยาวเป็น 2 เท่าของรัศมี หนูก็หารัศมีก็คือหา r ออกมาเนี่ย แล้วอยากได้เส้นผ่านศูนย์กลางเอาไปทำยังไง เอาไปคูณ 2 สิคะ เพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางมันยาวเป็น 2 เท่า เราก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางออกมา สรุปแล้วข้อ 4 กับข้อ 3ทำเหมือนกัน แต่เพียงข้อ 4 เพิ่มในการคูณ r เอาไปคูณ 2 อีก 1 ครั้งก่อนถึงจะได้คำตอบนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ความยาวของเส้นรอบวง เราได้เรียนรู้เรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาไปนะคะ หวังว่าทุกคนจะ ทำงานส่งครูแล้วก็ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนให้เราย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ ย้อนกลับไปฟังใหม่ ถ้ายังไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาถามครูเนาะอ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ